ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันเมืองราชคฤห์ พระวักกลิเจ็บหนักอยู่ที่บ้านนายช่างทำหม้อ จึงให้พระไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงทราบแล้วจึงเสด็จมาเยี่ยม ทรงเตือนให้พระวักกลิระลึกถึงศีล พระวักกลิกราบทูลว่า จะไปกราบทูลเองแต่ไม่อาจไปได้เพราะลุกไม่ขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่าอย่าเลยวักกลิ ร่างกายอันเปื่อยเน่าของเราที่เธอเห็นนี้ จะมีประโยชน์อะไร วักกลิผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าย่อมเห็นธรรม วักกลิ เป็นความจริง บุคคลเห็นธรรมก็ย่อมเห็นเรา บุคคลเห็นเราก็ย่อมเห็นธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับแล้ว เทวดาได้ไปเฝ้าทูลถึงพระวักกลิ แล้วทรงให้ภิกษุนำข่าวเทวดา มาบอกพระวักกลิ พอรู้ว่าพระพุทธองค์ทรงให้พระนำข่าวมาบอกเท่านั้น พระวักกลิ ขอให้พระที่พยาบาลตน ช่วยยกตนลงจากเตียงนอนเจ็บก่อน แล้วจึงค่อยเล่าให้ฟัง แสดงถึงความเคารพพระพุทธองค์สูงสุด แม้จะเจ็บหนักปานนั้น หลังจากนั้นไม่นาน พระวักกลิก็ฆ่าตัวตายแล้วปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้เสด็จมาเยี่ยมศพและทรงชี้ให้ภิกษุที่ตามเสด็จดูหมอกควัน ซึ่งเป็นพญามารกำลังตามหาวิญญาณของพระวักกลิว่า จะอยู่แห่งใดก็ตามหาไม่พบ เพราะพระวักกลิ ปรินิพพานเสียแล้ว วักกลิสูตร พระสูตรนี้ ให้แง่คิดแก่เราอย่างน้อยก็3ประการ คือ 1. พระพุทธเจ้าไม่ประสงค์ให้สาวกติดในตัวบุคคล แม้แต่พระพุทธเจ้า เพราะร่างกายของคนเป็นของเปื่อยเน่า ไม่มีสาระแก่นสารแต่ทรงให้ติดธรรมะ คือปฏิบัติธรรมะแทน 2. คนที่ฆ่าตัวตายแล้วไปนิพพานก็มีพระวักกลิ ท่านบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันมาก่อน ภายหลังท่านเจริญฌานพอออกจากฌานแล้วท่านก็เอามีดเชือดคอตนเอง แล้วเอาทุกขเวทนานั้นแหละเป็นอารมณ์เจริญวิปัสสนา จนบรรลุพระอรหันต์และนิพพานเลย 3. ในพระสูตรนี้ได้กล่าวถึงมารที่ตามหาวิญญาณของพระวักกลิ ที่สามารถเห็นด้วยตา แต่ผู้ที่เห็นนั้นท่านจะได้คุณวิเศษชั้นไหน ท่านไม่ได้กล่าว บทความจาก พระไตรปิฎก ฉบับดับทุกข์ เขียนโดยท่านธรรมรักษา ก็ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง ขอการฟังธรรมทุกครั้งจงเป็นพลวปัจจัย เป็นอัธยาศัย เป็นนิสัยติดตามเราท่านทั้งหลาย จนกว่าจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานทุกท่าน ทุกคน เทอญขอเจริญพร
බාහුං සහස්ස මභිනිම් මීත සායුධං දං ගිරිමේඛලං උදිත ගෝර සාසේන මාරං දානාදි ධම්ම විධිනා ජීතවා මුනින්දෝ තං තේජසා භවතු තේ.